ลูกค้าของเราที่มาเอาไส้กรอกเราไปขายทำเงินจากมันได้ขนาดไหน
วัดเป็นทรัพย์สินได้ไหมลูกค้าส่วนมากนะคะ ซื้อบ้านสองหลังรถสองคัน บางคนก็ซื้อที่ อันนี้คือขายส่งนะ คนที่ไปย่างขายอ่ะส่วนมากจะได้บ้านกับได้รถต่อจากซื้อบ้านซื้อรถเสร็จไปทำธุรกิจไว้ให้กับคนที่บ้านด้วย นี่คือสิ่งที่แม่ไก่มองเห็นเลยเป็นทรัพย์สิน เจ้าที่เล่าให้ฟังเนี่ยขายวันหนึ่งประมาณ 30-40 กิโลเขาขายทุกวัน สมมุติว่าเราส่งกิโลละ100 บาทเขาขายได้โลหนึ่งประมาณ 150กำไร50 บาท แล้วไม่กินไม่ใช้ไม่เที่ยวเลยขายทุกวันไม่ยอมหยุดเลย ถ้าวันละ 2,000 เดือนหนึ่งก็ 60,000ละเขาขายกับเรามา 4 ปีแล้วเขามีธุรกิจอื่นอีกไหมไม่นี่ขายแต่ไส้กรอกอย่างเดียว กว่าจะมารู้ว่าเขามีบ้านช่วงโควิดเขากลับบ้านเขาขับรถกลับบ้านเขาซื้อทองมาทำธุรกิจบ่อปลาไว้ให้พ่อแม่ คิดการไกลมากเลยแล้วเราแบบสุดยอดพี่เก่งมากสุดยอดมากๆเลยแค่ลูกค้าย่างไส้กรอกนะ ตัวแทนเนี่ยน้อยๆเลยต้องมีบ้าน2หลัง3หลังรถ2คัน เราไม่ได้อวดค่ะแต่เราขอบคุณว่าที่เรามีวันนี้ได้ก็เพราะทุกๆคนขอบคุณจากใจจริงๆไงที่เราเห็นเรารู้สึกจริงๆ